อาจารย์ครับครูบาอาจารย์ว่าไหว้บูชาพระอย่างเดียว ไม่ไปไหว้เทพพรหมเจ้าที่พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ธรรมจะเสียแบบนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ แล้วแต่แล้วแต่นะครับไม่เกี่ยวกันนะ มีบุญกับอะไรก็เอาอันนั้นครับถ้าเราเป็นฆราวาสนะ เราไหว้อะไรก็ได้นะไม่มีผลนะครับ <laughs> เราจะไหว้เทพไหว้พรหมไหว้อะไรได้หมดนะครับได้หมดนะไม่มีผลแต่ถ้าบวชเป็นพระแล้วทำไม่ได้นะครับเอาง่ายๆนะ เป็นพระก็ต้อง ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับถ้าอยู่ใน พระเหลืองนะพระเหลืองนะจะเอาไปเอากฎอย่างอื่นมันไม่เหมาะสมนะ ก็เป็นลูกศิษย์ของตถาคตนะครับ ก็เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีนะไม่มีนะ ก็ต้องเอา ทางพุทธเท่านั้นแต่ถ้าเป็นฆราวาสทั่วไปอย่างเงี้ยได้หมดนะแล้วแต่ท่านจะเป็นอะไรก็ได้นะ ไปไหว้อะไรไปศรัทธาอะไรก็ได้แต่ขอให้เจริญสติแล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับ และเดี๋ยวมันจะ ไม่สนใจไปเอง <laughs> เป็นธรรมดาอย่างเงี้ยนะเป็นธรรมดานะ แต่เทพก็ไม่ได้ผิดอะไรนะถ้าเป็นเทพนะ ถ้าเป็นมหายานเนี่ยก็ไหว้ได้นะก็เป็นพุทธเหมือนกันนะแต่ของเราถ้าบวชเนี่ยบวชเอ่ออยู่ใน อ่าอะไรนะ ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> เถรวาทนะถ้าในเถรเถรวาทไม่ได้นะไม่ได้แต่ถ้าเป็นมหายานนะไหว้ได้หมดนะ ไม่เกี่ยวกัน ผมชื่ออะไร <laughs> มาใหม่ใช่ไหม มาใหม่หรือเปล่า ผมชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรนะ กุณพัฒน์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองกุณพัฒน์สองสองใช่ไหมถูกใช่ไหม ทายถูกใช่ไหม <laughs> ก็ถามที่มันเป็นประโยชน์นะถามที่มันเป็นสภาวะธรรมนะ สภาวะธรรมนะ ก็ผมไม่รู้หรอกนะผมไม่ใช่พระอรหันต์ไง จะไปรู้ได้ไงว่านิพพานเป็นยังไงสภาวะนิพพานเป็นยังไง จะไปบอกได้ยังไงใช่ไหมที่ตอบเนี่ยก็บอกว่าครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังนะ ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังว่า อ๋อเป็นเหมือนการนอนหลับอย่างเงี้ยนะดับหมดเลยเหมือนเรานอนหลับอย่างเงี้ยนะแต่จะฝันหรือไม่ฝันก็อีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยนะ ก็ท่านบอกมาประมาณนี้นะ ผมไม่ได้บอกว่าผมเข้าถึงแล้วสักหน่อยนะ ไม่ถึง <laughs> ยังต้องเกิดอยู่นะ ยังไม่พ้นกรรมเลยนะ ผมกลัวการไม่ตื่น ไม่ตื่นอะไรอะ <laughs> ไม่เข้าใจนะ อืม ท่านก็คิดมากถ้าท่านคิดมากท่านอ่านมาเยอะอย่างเงี้ย มันก็มันก็จะทำให้ท่านสงสัยนะทำให้ท่านสงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย คือถ้าจะตอบอะตอบที่มันเป็นสภาวะที่ท่านเจอดีกว่านะ ถ้าจะไปอ่านตำราไปฟังคนนั้นคนนี้สอนเนี่ยต่อให้อธิบายยังไงท่านก็ไม่เข้าใจนะไม่มีทางเข้าใจหรอก ก็อย่างที่ผมอธิบายบ่อยๆอ่ะ คนที่กินพริกจะรู้ว่าพริกมันเผ็ดยังไง แต่คนที่ไม่เคยกินก็จะนั่งมโนใช่ไหม เอ้ย มันจะร้อนปากยังไง มันจะเผ็ดยังไง ต่อให้อธิบายยังไง แต่ไม่เคยลิ้มรสมันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ถ้าคนที่ได้ลิ้มรสแล้วเนี่ย มันก็ มันก็ไม่ค้านกันนะ มันก็ไม่เถียงกันนะ เออ แค่พูดเราเป็นแบบนี้ อ๋อ โอเค ถูกต้อง เหมือนกัน จบ อย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้แหละ <laughs>